จุฬาไม่ยอมจุฬาตามจะตีเกี่ยวไปอีกรอบหนึ่งครับ
จุฬาอ้าวจุฬาตามปักเป้าหนีครับจุฬาตามอ้าว
เอาเลยครับ จะล่อให้ตกพื้นหรือเปล่าครับ Pakpao จะล่อจุฬาให้ตกพื้นหรือไม่จะตกหรือไม่เกี่ยวดึงขึ้นมาอีกแล้ว
ผมที่ยังเล่นอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อให้ว่าวจุฬามันอยู่คู่กับเมืองไทยไป เพื่อได้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานกันต่อไปครับ เล่นว่าวสนามหลวงมาตั้งแต่ปี 2507 แล้วก็ได้ถ้วยพระราชทาน เมื่อปี 2509 แล้วก็ได้ติดต่อกันมา 15 ปี ได้ถ้วยพระราชทานทั้งหมด 19 ครั้ง
เริ่มเล่นว่าวมาตั้งแต่ไปนั่งดูสนามหลวงก่อนไปกับพ่อปิดเทอมพ่อพาไปดูจุฬา Pakpao มันจะเดือนมีนาเมษาเนี่ยมันช่วงปิดเทอมก็นั่งดูไปดูมามันก็สนใจชอบ แล้วพอพ่อก็มาเล่นกับ คุณบุญธรรม ผมก็ตามไปดูจน ปี 2517 ก็เลยลงสนามหลวงด้วยตัวเอง นะฮะเริ่มเล่นตั้งนั้นมา พอมาปี 2527 ชิงถ้วยทองสมเด็จพระเทพสนามหลวง ก็เริ่มตอนนั้นก็เริ่มติดถ้วยพระราชทานมาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันเป็นอาจารย์นะครับประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผม ถ้วยรางวัลที่เคยได้นะครับเป็น รองแชมป์ว่าวประเภทสวยงามของจังหวัดสุโขทัยครับผม
การเล่นว่าวของผม เราเล่นว่าวโดยเปลี่ยนแปลงการเล่นว่าวจากสมัยโบราณมาเป็น แบบสมัยใหม่ โบราณใช้ว่าวใหญ่ๆเราก็ลด ขนาดลงมา เหลือ 85 นิ้ว ว่าวนั้นก็ขึ้นไปต่อสู้เขาได้ เวลาลมอ่อน ก็ทำให้เราชนะมา
เริ่มต้นเลยเราต้องคัดเลือกจากไม้ก่อนนะครับไม้ที่เราใช้ก็คือเป็นไม้ไผ่สีสุกโคนไม้หรือซอไม้เพราะว่ามวลไม้เขาจะหนากว่านะครับส่วน Pakpao เนี่ยเขาจะใช้เป็นปลายไม้ได้นะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการนำไม้ไผ่นะครับมากำการตากแดด นะครับขั้นต่ำก็คือประมาณ6เดือนขึ้นไปนะครับถ้าจะให้ดีก็1ปีนะครับถึงจะสามารถนำไม้นั้นมาเหลาว่าวได้นั่นเองในส่วนของขั้นตอนการทำว่าวจุฬานะครับว่าวจุฬาเนี่ยประกอบไปด้วยไม้ไผ่5ชิ้นบวกอีก1ชิ้นเขาเรียกว่าไม้คอไก่หรือสะพานไม้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนการเหลาเลยนะครับก็จะมีการผ่าไม้โกลนไม้ก่อนนะครับลบเหลี่ยมลบมุมต่างๆนะครับเพราะว่า ว่าวจุฬาเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนที่รายละเอียดยิบย่อยมากนะครับไม้1ชิ้นอาจจะเหลาไม่เท่ากันนะครับมันจะมีส่วนเล็กส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนเรียวนั่นเองนะครับการเหลาปีกก็เช่นเดียวกันก็จะต้องอ่อนนอกแข็งในนะครับเพื่อให้ได้กำลังไม้ที่แข็งแรงสปริงที่ดีนั่นเองส่วนว่าวปักเป้าเนี่ยเขาประกอบไปด้วยไม้2ชิ้นนะครับก็มีส่วนไม้อกกับไม้ปีกเช่นเดียวกันนะครับวิธีการเหลาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน รูปทรงทั้งจุฬากับ Pakpao ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนของจุฬาเนี่ยรูปทรงว่าวเขาจะเป็นคล้ายๆดาว5แฉก ส่วนของ Pakpao เนี่ยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง
คุณสมบัติของผู้เล่นว่าวฮะว่าวจุฬานี่จะต้องมีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังถึงจะเล่นได้ ถ้าไม่เอาจริงเล่นไม่ได้เพราะมันขั้นตอนมันมากขั้นตอนมันมาก
ว่าว Pakpao ก็เหมือนว่าวจุฬาฮะมันทุกอย่างมันก็ต้องใจรักหนึ่งใช่ไหมฮะมันตั้งแต่วิธีการทำ จนไปถึงเล่นเนี่ย ถ้าคนนั้นชอบจริงๆเนี่ยเขาทำได้ทุกขั้นตอนเนี่ยเขาทุ่มเททุกอย่างมันก็ประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าไม่ชอบมันทำไม่ได้มันต้องใจรักจริงๆ เพราะเวลาขึงเชือกทิ้งต้องยืนตากแดด กว่าจะเสร็จก็โอ้โหนั่งเหลาไม้ต่อใช่ไหมฮะมันทั้งวันอ่ะวันคลุกคลีอยู่กับมัน นั่นแหละเขาถึงว่าคุณสมบัติ ที่ว่าจะต้องเล่นว่าวต้องเป็นอย่างนั้น
หลักๆเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะเล่นว่าวหนึ่งคือใจรัก รักก็คือรักสฤษีกรันนะครับ อนุรักษ์นั่นเองสองก็คือคุณต้องมีความอดทน นะครับสามคือคุณต้องมีความเพียรพยายาม เพราะว่าการทำว่าวนั้นคุณต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ เพราะว่าไหนเลยจะเรื่องของการตัดไม้นะครับ กว่าจะได้ไม้มาแล้วก็มานั่งเหลากันอีกนะครับ มันใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับ ถ้าไม่มีใจรักไม่มีความอดทนหรือความเพียรพยายามในการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ ไม่สามารถทำผลงานที่ออกมามีคุณค่าแล้วก็ดีได้นั่นเองนะครับ
ผมที่ยังเล่นอยู่ถึงวันนี้ก็เพื่อให้ว่าวจุฬามัน อยู่คู่กับเมืองไทยไปตลอดเพื่อจะได้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานกันต่อไปครับ
ปัจจุบันเลยนะครับสิ่งที่ทางทีมสมาคมเราพบเจอนะครับ ก็คือเรื่องของสนามที่จะใช้สำหรับการจัดการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าท้องสนามหลวงเองเนี่ย ยังไม่เปิดให้เราเข้าไปใช้ พื้นที่นะครับ ปัญหาที่2เลยนะครับ ที่เราพบเจอก็คือเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่ยัง เขาเรียกว่ายังไม่ได้ให้ความใส่ใจมากเขาสนใจนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ใจที่จะเข้ามาลองฝึกทำหรือลองฝึกฝนนะครับ อีกทั้งนะครับก็มีการแบ่ง เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันยังไม่มีการรวมตัวกันของ ทีมว่าวในพื้นที่ต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เราพบเจอในปัจจุบัน อันที่3เลยก็คือเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของไม้ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เริ่มที่จะหาวัตถุดิบที่มันยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของสารสนเทศมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนหนึ่งเลยนะครับทีมงานเราของเรานะครับ เรามีเป็นเพจ Facebook นะครับชื่อสมาคมกีฬาว่าวไทยจุฬาปักเป้าอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีในส่วนของการประชาสัมพันธ์การออกงานต่างๆ เพราะว่าเราเดินสาย สืบสานนะครับ ไปถ่ายทอดไปส่งเสริมต่างๆ แล้วกิจกรรมเหล่านี้เรามีกันประจำนะครับ แทบจะทุกเดือนเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราเล่นว่าวกันตลอดนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับน้องๆนะครับ หรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ยัง ชื่นชอบนะครับ เป็นกีฬากลางแจ้งชนิดหนึ่งนะครับ อยากจะฝากนะครับว่าช่วยกันอนุรักษ์สืบสานในเรื่องของงานหัตถศิลป์ที่มันจะ เลือนลางไปแล้วนั่นเองนะครับ
ก็อยากจะให้ฝากตรงนี้ไว้ว่าถ้าประชาสัมพันธ์ให้หน่อย ถ้าคิดจะให้ว่าวอยู่คู่ประเทศไทยก็มาช่วยกันอนุรักษ์ครับ
ในนามของเราเนี่ยสมาคมนะครับที่เราจัดตั้งกันขึ้นมาก็เพื่ออนุรักษ์สืบสานอยากให้เป็นมรดกตกทอดไปสู่ชนรุ่นหลัง นี่คืองานฝีมือนะครับระดับชั้นครู